กราบสวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนมาพบกับผมอีกครั้งไกด์นุกรุกทุกงานนะครับผมวันนี้จะมาอยู่กันที่ Shopee Farm เราจะหาเพื่อนเล่นยังไงไปดูกันเลยโอเคนะครับสำหรับเพื่อนๆที่อยากจะเล่นเกมนะครับก็ต้องมีแอป Shopee ถามว่ามีที่มาที่ไปและดาวน์โหลดยังไงเนี่ยเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างเนาะสำหรับตอนนี้สำหรับคนที่มี Shopee เรียบร้อยแล้วนะครับให้เข้ามาที่ แอป Shopee บริเวณตรง คอยของฉันนะครับตรงนี้ หลังจากนั้นกดไปที่ Shopee Farm นะครับ ซึ่งหลักการของเกม Shopee Farm เนี่ยก็จะง่ายๆนั่นก็คือการที่มาปลูกต้นไม้นั่นเองนะครับ แล้วก็ทำการรดน้ำต้นไม้ทุกๆวันนั่นเองนะครับเราก็จะ เห็นผลการเติบโตของต้นไม้และถ้าเพื่อนๆอยาก มี คนคอยช่วยรดน้ำเราก็จะต้องแชร์ลิงก์หรือโพสต์คลิปให้คนมากดช่วยรดน้ำให้นั่นเองนะครับซึ่งและนี่ก็เป็นที่มาของคลิปนี้นะครับก็คืออยากจะทำ community ให้เพื่อนๆเนี่ยแลกเปลี่ยน สังคมการเล่นเกมกันนะครับอย่างตอนนี้นะครับผมเนี่ยสะสมหยดน้ำเนี่ยได้ห้าหยดและผมก็รดน้ำนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยผมอยากจะชวนเพื่อนนะครับผมก็กดคัดลอกลิงก์ตรงนี้เก็บไว้นะครับ อ่ะ ซึ่งลิงก์ที่ผมได้รับมาเนี่ยผมก็ไม่รู้จะไปส่งให้เพื่อนคนไหนเนาะหรือเราก็ไม่รู้ว่าเพื่อนคนไหนเล่นบ้างหรือไม่เล่นบ้างนะครับ เราก็ ได้นำเนี่ย YouTube เนี้ยมาเป็นสื่อกลางเพื่อให้เพื่อนๆอ่ะโพสต์คลิปของท่าน ลิงก์ของท่านที่ใต้คลิปได้เลยนะครับเพื่ออะไรพอมีเพื่อนๆเข้ามากดหรือช่วยเรารดน้ำแล้วเนี่ย มันจะขึ้นข้อความแจ้งเตือนอยู่บริเวณทางด้านคอมเมนต์ด้านบนนะครับผมอย่างยกตัวอย่างตรงนี้นะครับ ซึ่งเมื่อเพื่อนๆรดน้ำให้เราแล้วเนี่ย เราอ่ะจะต้องรดน้ำให้เพื่อนคนนั้นกลับด้วยนะครับอย่าลืม อ่าเมื่อเห็นเป็นแบบนี้นะครับ เราก็จะต้องเข้าไป แล้วก็รดน้ำให้เขานะครับซึ่งวันนี้ผมได้รดน้ำให้เพื่อนๆคนนั้นน่ะเต็มแล้วนะครับก็เลยทำการรดน้ำอีกไม่ได้นะครับแต่ถ้าเราไปรดน้ำให้เขาแล้วเนี่ยเราก็อย่าลืมว่ากดชวนเพื่อนรดน้ำหรือการแจ้งเตือนตรงนี้ได้นะครับก็มาเช็คได้เสมอเลยเนี่ยเห็นไหมว่ามันมีคำว่าชวนพรุ่งนี้แสดงว่าเราเนี่ยได้รดน้ำให้เพื่อนๆคนนี้แล้ว ถามว่ารดน้ำไปแล้วได้อะไร เราก็จะได้คะแนนสะสมของ คอยนั่นเองนะครับซึ่งถ้าต้นไม้เนี่ยเจริญเติบโต ไปถึง ขีดสุดนะครับ ก็จะออกดอกออกผลมาแล้วก็ทำให้เราได้ coin มานั่นเองนะครับ ซึ่ง coin นี้เอาไปทำอะไรได้บ้างนะครับ ก็เอาไปทำอะไรได้มากมายเลยครับ อย่างเช่น หนึ่ง ก็คือเป็นส่วนลดในการซื้อของนะครับ ซึ่งถ้า coin เนี่ยมันแทนเงินสดมันแทนได้แค่ หนึ่ง บาท แต่ถ้าเราไปแลกของรางวัลเนี่ยบางอย่างก็ลดได้ หนึ่งร้อย บาท บางอย่างก็ลดได้ ห้าสิบ บาท บางอย่างก็เป็นบริการการส่งฟรี เพราะฉะนั้น coin ตรงนี้น่าสนใจมากๆเลยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็อาจจะไม่ได้มีสาระประโยชน์อะไรมาก แต่เป็น community ที่ให้เพื่อนๆมาโพสต์ลิงก์การรดน้ำของท่านได้ใต้คลิปเลยนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ